กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ จะมารีวิว ข้อมูลเกี่ยวกับ มาแชนดิทีช เป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิ มาแชงดิทีชเป็น ที่พิเศษกว่าชาวบ้านเขา ก็คือ เขามี การครอบครองผลปีศาจถึง2ผลเลย แต่เรื่องผลปีศาจเอาไว้มาดูรูปร่างลักษณะของมาแชงดิทีชกันก่อน มาแชงดิทีช โจรสลัดหนวดดำ มีส่วนสูงที่สูงมากเหมือนกัน แล้วก็ เขา มีส่วนสูง ค่อนข้างอ้วนแล้วมีพละกำลังที่เหนือ กว่าคนทั่วไปเหมือนกัน และเขามีอาวุธส่วนใหญ่เขาใช้แต่ผลปีศาจแต่ อาวุธที่เขาใช้ก่อนจะมีผลปีศาจก็มีปืน ที่คาดอยู่ผ้าเอวของเขา ปืนถึง3กระบอกเลย และเรื่องผลปีศาจเขามีผลปีศาจถึง2ผล มาที่ผลแรกเป็นผลที่เขาได้ตั้งแต่แรกเลย คือผลยามิยามิ กว่าที่เขาจะได้มา แต่ เรื่องราวย้อนไปตอนที่กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวยังอยู่ ลูกน้องของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว ตอนที่มาแชงดิทีชได้เข้ามาอยู่ร่วมกันแล้ว ที่เขามาอยู่ร่วมกับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว ก็เพราะว่า เขาคิดว่าจะตามหาผลยามิยามิได้ง่ายขึ้น ผลยามิยามิคือผลแห่งความมืดและ คนที่ได้เจอคือ ลูกน้องของหนวดขาว แต่ว่า หนวดดำได้จัดการ ลูกน้องของหนวดขาวเพื่อแย่งชิงผล แห่งความมืดมา และตอนจบ แล้วศึกสงครามมาริฟอร์ดตอนที่หนวดขาวสิ้นชีพแล้ว เขาก็ได้แย่งชิงผลกุระกุระหรือผลสั่นสะเทือนมาครอบครอง ผลสั่นสะเทือนก็ตามที่ รู้กันดีว่า มันมีความสามารถอะไรก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้ว มาทางด้านเรือของกลุ่มโจรสลัด หนวดดำ ไม่รู้ว่าอ่านว่า คาราดำหรือว่าคราวดำ จะเป็นเรือแพแล้วมีเป็นเรือขอนไม้เหมือนเรือแพ แล้วมีธงเป็นสามกะโหลก เป็นเรือที่มีขนาดใหญ่เหมือนกัน เป็นเรือที่หนวดดำใช้เป็นพาหนะ ทางการเดินทาง แล้วคลิปนี้ จะมาบอก ข้อมูลเกี่ยวกับมาแชงดีทีชหรือหนวดดำเรื่อง ผลปีศาจ รูปร่างลักษณะอาวุธและ เรือของ หนวดดำ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ